สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่หนึ่ง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง พระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลญาแดงขาวเลขที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาเจนพิมายเลขที่สองค่ะ ประวัติความเป็นมาของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวค่ะ และได้ขึ้นครองราชย์ในพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์อยู่ในราชวงศ์พระร่วง และได้สิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ค่ะ
มีพระมเหสีพระนามว่าพระสิงขรเทวี หรือนางเสือง โดยจะมีพระราชบุตรอีกห้าพระองค์ หนึ่ง พ่อขุนบานเมือง สอง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สาม พระราชโอรสอีกพระองค์โดยไม่ประสงค์ออกนาม สี่และห้า มีพระราชธิดาอีกสองพระองค์โดยไม่ประสงค์ออกนามเช่นกันค่ะ
พระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบางยาน ทรงเป็นพระสหายสนิทของพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช ซึ่งเป็นพระโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำหุม แห่งแคว้นสุโขทัยเดิม ต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยค่ะ
จารึกวัดศรีชุม พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ยังได้ยกทัพไปปราบขุนสามชน เจ้าเมืองฉอด ปัจจุบันเป็นเมืองร้างอยู่ที่ด่านแม่สอด จังหวัดตาก และสุโขทัยเป็นฝ่ายชนะ ทำให้ไม่มีข้าศึกมารุกรานสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยที่เริ่มต้นภายหลังจากการสถาปนา จึงดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงตั้งแต่นั้นมาค่ะ
และพระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมือง รวบรวมเหล่าคนไทยขับไล่ขอมออกจากเมืองสุโขทัยจนสำเร็จ และได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ของอาณาจักรสุโขทัยเมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และขยายอาณาจักรให้กว้างขวางและเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ
สุโขทัยจะตั้งอยู่บนที่ราบเชิงเขาและที่ราบระหว่างแม่น้ำสำคัญสามสาย ได้แก่ แม่น้ำปิง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่านค่ะ
และสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ